แบบฝึกหัด เจ็ดจุดเจ็ด หน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนกำหนดฐาน วัดความยาวของฐานและส่วนสูง แล้วหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้รูปสี่เหลี่ยม เค โอ ดี อี มาให้นะคะ โดยครูจะกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง อี ดี เป็นฐานนะคะ วัดความยาวของเส้นตรง อี ดี มาแล้ว ได้เท่ากับ สาม เซนติเมตร ต่อไปค่ะ ความสูงนะคะ เราก็จะวัดจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะคะ ลากเส้นลงมาให้ตั้งฉากกับฐาน วัดความยาวของส่วนสูงมาแล้วนะคะ ได้เท่ากับ สี่ เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เรามาหาพื้นที่นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ดังนั้น พื้นที่ของสี่เหลี่ยม เค โอ ดี อี เท่ากับความสูงนะคะ ก็คือ สี่ คูณกับความยาวของฐาน ซึ่งก็คือ สาม หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ สี่คูณสามได้ สิบสอง ตารางเซนติเมตร ดังนั้นนะคะ คำตอบก็คือ สิบสอง ตารางเซนติเมตร ต่อไปข้อที่สองนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม กสทช นะคะ โดยครูจะกำหนดด้านชทนะคะ ให้เป็นฐาน วัดความยาวของด้านชทแล้วได้เท่ากับ สี่จุดห้า เซนติเมตร ต่อไปค่ะ วัดความสูงนะคะ โดยวัดจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฐาน ลากเส้นลงมาให้ตั้งฉากกับฐาน แล้ววัดความยาวนะคะ ได้ความยาวเท่ากับ สามจุดห้า เซนติเมตร ต่อไปเรามาหาพื้นที่นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ดังนั้นพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม กสทช เท่ากับความสูงคือ สามจุดห้า เซนติเมตร คูณความยาวของฐานคือ สี่จุดห้า เซนติเมตร หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ นำ สามสิบห้า คูณ สี่สิบห้า นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า สามสิบห้า บวก สอง เป็น สิบเจ็ด สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง สี่ สามสิบสอง บวก สอง เป็น สิบสี่ นำมาบวกกันนะคะ ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่เนื่องจากเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งคูณกับทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบจะเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ได้เป็น สิบห้าจุดเจ็ดห้า ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม กสทช เท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ตารางเซนติเมตร คำตอบนะคะ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ตารางเซนติเมตร ต่อไปข้อที่สามนะคะ มีรูปสี่เหลี่ยม F O U R มาให้นะคะ ครูจะให้ด้าน อาร์ ยู นะคะ เป็นฐาน วัดความยาวของด้าน อาร์ ยู แล้วนะคะ ได้เท่ากับ ห้า เซนติเมตร ต่อไปค่ะ ความสูงนะคะ เราก็จะวัดจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฐาน ลากเส้นลงมาให้ตั้งฉากกับฐาน และวัดความยาวของเส้นนี้นะคะ ได้เท่ากับ สองจุดสาม เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม F O U R เท่ากับความสูงนะคะ คือ สองจุดสาม ความยาวของฐานคือ ห้า ได้เป็น สองจุดสาม คูณ ห้า ตารางเซนติเมตร สองจุดสาม คูณ ห้า นะคะ ห้าคูณสาม ได้ สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ห้า สอง สิบ บวกอีก หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ได้เป็น สิบเอ็ดจุดห้า ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอฟ โอ ยู อาร์ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตร คำตอบนะคะ สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตร